ครับสวัสดีครับไปช่องชัชภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเราเนี่ยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขอบกระจกที่ว่ามันเหลือง อ่าขอบประตูขอบประตูที่ว่ามันเหลือง ทำไงเอา เดี๋ยวไปดูไปเบิ้งไปเบิ้ง อ้าวนี่ก็คือ ลูกค้าบอกว่าโอ้ลูกค้าจะมารับรถแล้วแต่นี่มาบอกลูกค้าบอกว่าโอ้ยมันคือซีดแท้ นี่ แดดเลียติ <laughs> มันมีลิ้นติครับมันค่อยเลียไม่ใช่ <laughs> หมายความว่าแดดแดดมันเผานี่แหละนี่ นี่ อ่าตรงนี้จะดำนะ อ่าตรงนี้จะเป็นไงขาวอ่าก็วิธีนี้เอาน้ำใส่ นะน้ำใส่ก่อนนะครับนี่ น้ำใส่แล้วก็ขัดนะ กระดาษทรายขัดนะขัดจนถึงเนื้อสีดำ นะครับ ขัดจนถึงเนื้อสีดำ ขัดไปเรื่อย จนถึงเนื้อสีดำให้มันดำอ่ะ อ่า ครับหลังจากที่ผมขัดแล้วทั้งสอง ข้างหน้าข้างหลังแล้วนะขัดแล้วมันมันดำขึ้นเลย นะมันดำแต่ว่ายังไม่มีความเงาเดี๋ยว เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวดูตอนต่อไปผมก็หยุดไป ผมก็หยุดพูดไปเฉยเลยนะ ครับหลังจากที่ผมขัดไปแล้วนะทั้งสอง ข้างหน้าข้างหลังนั้นนะขอบกระจก ใช้กระดาษทรายนะตรงนี้ก็ขัดได้นะเนี่ยตรงในซอกเนี้ยเอากระดาษทรายนะแหย่เข้าไปนะอย่าให้มันถูกข้างบนนะเนี่ยแหย่เข้าไปในรูกระดาษทรายนะเนี่ย แหย่เข้าไปในรูเขาเรียกว่าขัดคราบหินปูนได้เลยเนี่ย ด้านในเนี่ยครับแหย่เข้าไปในรู ขัดได้เหมือนกันกระดาษทรายโอเคเมื่อกี้ผมก็ขัดขัดทั้งตัวนี้ นะทั้งขอบข้างนอกทั้งด้านในที่เป็นคราบหินปูน ขัดแล้วก็เป็นอย่างนี้ อ้าว อุ้ยใช้ลม แล้วผมก็เอาน้ำนะเอาน้ำหรือก็เอาแชมพูล้างหรือสไลด์ก็ได้แป๊บก็ได้ล้างอีกรอบหนึ่งในผมล้างหมดแล้ว เหลือยังไม่ได้ฉีดน้ำออกฉีดน้ำออกก่อน โอเค นี่คราบน้ำ เรียกว่าทำความสะอาดพื้นผิวก่อน ดูขี้ดินดำดำปึ๊ดเลยนะ ดำเลย อ่าเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้า นี่ เอาเอาผ้าแห้งดิ ไปเอาผ้าเปียกเห็นอย่างเจ้าอ๋อขอโทษครับ เอาผ้าแห้งนะ เช็ด เช็ดเช็ดเช็ดอ่าเช็ดให้มัน เช็ดคราบสกปรกมันออก เดี๋ยวเราจะ ฮ่าเหมือนเดิม สูตรของเรา ร้อยผลร้อยเปอร์เซ็นต์กีวีกีวีนะ กีวีลง เอากีวีลงนะครับ กีวีลงประมาณสองหรือสามรอบอ่ะอ่าจนเนื้อมันเรียบ ปล่อยให้แห้งนะเว้นห่างกันสักสิบยี่สิบนาทีแล้วก็ได้ จนมันหนาพอหนาเสร็จแล้วเราจะเอาแว็กใส่อ่าเดี๋ยวมาดูกันมันจะเงาเหมือนอย่างที่ผม คาดการไว้บ่อืม อย่างที่ผมคิดไว้ไหมอืม เสร็จแล้วก็เอา ลมเป่าอีกทีนึง โอเคตอนนี้แห้งแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่กีวีกีวี แต่ก่อนอื่นผมจะเอาเทปหาเทปมาติดด้านข้างก่อนนะเพราะว่ามันออกยาก นะ โอเค โอ้ยสรุปคือผมหาเทปไม่เจอผมก็ใช้เอาอันนี้มากันให้มันลื่นไม่ให้มันติด แว็กเอาน้ำยาแว็กมาทานี้ก่อน มันไม่ได้นะครับเอาน้ำยาแว็ก มาทาแปรงแล้วก็ลากเพื่อไม่ให้มันติดขอบ เอา เอาแปรงทาแว็ก มาทาเพื่อไม่ให้มันติดขอบโอเคนะครับ เอาว่าถ้าว่า เพราะว่ากีวีพอทาแล้วอ่ะพอมันมันติดมันไม่ค่อยออกขี้เกียจเช็ดไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจเช็ดแต่ว่าเช็ดก็ออกอยู่นะแต่ผมไม่เช็ด <laughs> เช็ดแล้วมันใช้เวลานี่ผมใช้อันนี้แหละ เนี่ยเอาวางไว้กับนี่แหละเพราะว่าผมผมมือนึงผมจับถ่ายอยู่นะ ก็จะเอาแว็กทา เอาแว็กทาขอบมันนะครับ เพื่อไม่ให้กีวีมันติดขอบ ถ้าติดขอบแล้วมันมันออกยาก มันออกไหมมันออกแต่มันออกยากอ่ามันจะใช้วิธีนี้ นะนี่ อ่า โอเคแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงกีวีเลย นี่เอาผ้าก็ได้นะ นี่โฟมก็ได้นะ นี่อันไหนก็ได้แล้วแต่ถนัด อ่าแต่ผมใช้ผ้า ใช้ผ้านะ ใช้ผ้าเอา อ่าท่านผู้ชมมองเห็นอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันสูตร สูตรใครสูตรมันสูตรมันคือสูตรไผ ก็คือสูตรผมนี่แหละครับสูตรชัดชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่แหละครับอ้าว เดี๋ยวมาดูกันนะ บ่ได้ไปลอกเลียนแบบผู้ใดเด้อนี่ <laughs> ผมไม่ชอบลอกเลียนแบบคน นะ อันนี้ก็คือทดลองด้วยตัวเองนะ ผมไม่ได้ จดทะเบียนการค้าไม่ใช่จดทะเบียนเจ้าก็ว่าไป จดลิขสิทธิ์อืมไม่บ่มีลิขสิทธิ์ครับไม่มีลิขสิทธิ์เลย ช่องชัชภูมิใครดูมีประโยชน์แน่นอน ผมว่าเต้น <laughs> ใครที่บิวรถเนี่ยเอา อ่าบ่บ่เสียตังค์ครับ โจ้ก็ว่าไป อ่าบ่เสียตังค์ ความรู้อันนี้ท่านได้มาฟรีๆนะ นี่แหละใครดูพันช่องชัชภูมิเอาไป ผมไม่ขออะไรมากนะ <laughs> ไม่ขออะไรมากขออะไร เจ้าสิขอหยังเพิ่นล่ะ นะ ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์แค่นั้นแหละอันใดที่ว่าที่ท่านคิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยอ่ะนั่นแหละกดแชร์ไปนะอย่างเงี้ย เห็นไหมมาดูช่องผมได้อะไรนี่ไงใครมีรถ ส่วนมากจะเป็นรถ อ่าพวกรถกระบะนะพวก ดีแม็ก วีโก้ อ่า อ่า บี ที น่ะ แดด เลียหมด มันมีลิ้นติครับมันค่อยเลียไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าก็บอกไป เขาเรียกว่าแดดมันเผา ไปจอดตากแดดอะแล้วมันเหลืองอ่า จอดนานจอดนานจนเหลืองโอเคนะ <laughs> เจ้าก็บอกไป นั่นแหละอ้าวต่อไปอันนี้ข้างหน้า ชัดเจนไหมนี่ยังไม่ได้ลงแว็กอีกชั้นหนึ่งนะนี่แค่ชั้นเดียวนะครับ อืมลูกค้าบ่นว่า โอ้ยอหย่างกับไม่อหย่างกับไม่หมดเลยรถอ่ะ ข่อยมัดจำเพิ่นไว้แล้วเด้อคันนี้ซั่นเด้ลูกค้าว่า ข่อยมัดจำเพิ่นไว้แล้วเด้ ลูกค้ามาเดินมาดู โอ้ยมันคือเหลืองแท้ <laughs> นี่ไง สูตรชัชชัยภูมิ จัดให้เลยนะ ตอนแรกลูกลูกค้าบอกว่าโอ้ยเปลี่ยนอันใหม่ให้ผมซะเปียงเนี่ย <laughs> ผมก็บอกว่าโอ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับไม่ต้องเปลี่ยนอืมเปลี่ยนทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้ อ่า <laughs> เฮ็ดให้เอาเงาเลยเพราะปั่นเพราะปั่นของใหม่เลยก็ได้ อีหลีติเจ้าเฮ็ดได้แท้ติเอ้า <laughs> ได้เป็นได้เด้เจ้าก็เบิ่งเอามือเจ้ามารับรถ อ้าวนี่แหละครับมา ของแท้ของแท้เนอะ บ่เจ้าบ่ต้องไปซื้อดอกเอ้ยมันต้องซื้อดิเนาะเอาเอาพอแล้วพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ดูข้างหลังดูข้างหลังต่อเอายาวๆได้ความรู้แน่นอน โอ้ ว่าฮอดใส่แล้วน้องบาน <laughs> พูดไปก็ลืมแล้วเจ้านี่ อ้าว ต่อไปนี่ข้างหลัง ไม่เก็บไม่เก็บไม่มีลิขสิทธิ์นะ <laughs> ดีนะไม่ได้ถ่ายทอดสดด้วยนะ <laughs> เหมือนเอาไปเอามาเหมือนฟุตบอลลิขสิทธิ์โอ้ยไม่บ้าขนาดนั้นหรอก เจ้าก็ว่าไป <laughs> นี่ เบิ่งเอา เอาไปเฮ็ดเบิ่งเลยเนี่ยไอเขาเรียกว่าใครที่ อยากได้กระจกไม่ใช่กระจกขอบที่มันอย่างเงี้ยเอานี่ นี่สองชั้นนะผมผมจะทำแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะยาวคือรู้เรื่องรู้เรื่องกันเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวผมจะลงแว็กเข้าไปอีก แว็กคืออะไรมันเอาแว็กมันจะเงากว่านี้อันนี้ คือรองพื้นเพื่อให้มันได้โทนดำแล้วเนี่ยโทนดำมันได้แล้วนะ เอาดูดูชัดเจน มันได้แล้วนะ อืม นี่ต่างกับตอนแรกนะ ต่างกับตอนแรกนะ อ่า เดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วตัดมาใส่ฝั่งนี้ให้ท่านดู นี่ นะ อันนี้นี่ อันนี้คือ คือสองรอบนะ อ่า เดี๋ยวจะแว็ก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ นี่คือยังไม่ได้ทำนะ อีกด้านนี้ท่านดู เนี่ย ตรงกลางนี้มันจะดำเห็นไหม ตรงข้างนี้มันจะเป็น เป็นสี เนี่ย แดดเผา อ่า นี่ชัดเจนนะ นี่ มันเห็นชัดเจนนะ ขาวนะ อ่า อ้าว ท่านมาดูฝั่งนี้เป็นไงครับ นี่ฝั่งที่ทำแล้วนะ เห็นไหมมันต่างกันนะ อ้าว ชัดเจน นี่ยังไม่เคลือบนะ อันนี้คือดำนะ ฮะ นี่คือดำ ดำเท่ากันเลย เจอวิกีวีลงไป อ้าว ต่อไปก็จะดูการเคลือบเงา แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้ก่อนนะ ปล่อยให้มันแห้งดีๆก่อนนะ ประมาณสัก เอ่อ สักครึ่งชั่วโมง นะ สักครึ่งชั่วโมงก่อน โอเค ครับ มาดูตอนต่อไป ครับ ผมจะมาแว็ก ฉีดน้ำยาแว็กนะ อ่า อ้าว นี่ นี่นะ แว็กตรงขอบมันนะครับ มันจะได้เงา อ่า ว้าว ต่าง ต่างจากของเดิมมากเลยครับท่าน ต่างจากของเดิมมาก อ่า นี่ เห็นไหม แต่ว่าตรงนี้พื้นผิวมันไม่ได้แล้วนะ อ่า น่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ลูกค้าไปคุยกันเอา <laughs> คุยกับใครล่ะ ฮะ คุยกับลุงน้อย เอ้า ตอนแรกทำไมไม่ลอกวะ <laughs> เอ้า ทำไมมันลอกอ่ะเนี่ย เออ สงสัยต้องทำใหม่ละ เนี่ย ลอกได้เนี่ย บอพาน โอเค ครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ กับ อ่า การทำ อ่า ขอบ นี่ไง อ่า ขอบกระจก อ่า ท่านใดที่ดูก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ลองเอาไปทำดู อ่า ว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ผมทำไหมนะ ลองเอาไปทำดูนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า กด กดติดตามไว้นะครับ ยังมีคลิปการทำความสะอาดรถก็ยังมีอยู่ อ่า การทำความสะอาดรถหรือว่าใครอยากได้รถ อ่า อยู่ อยู่จังหวัดอื่นก็มีนะ ที่ลูกค้ามาซื้อที่นี่นะครับ อ่า ดูผ่านช่องชัชภูมิ อยู่สระบุรีก็มีนะ บางทีก็อยู่แถว อ่า ไหนอะ อุดงอุดรทางนู้นนะ มีเหมือนกันขี่มาซื้อราคาสดเลย เพราะว่ามาซื้อสดเนี่ยมันก็ได้ถูกนะ ที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้าน อันนี้ก็ เอากับคลิปการทำความสะอาดรถนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อ่า ฝากขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว อ่า ลองเอาไปทำดูนะครับ